นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องจงระลึกไว้เสมอว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นยากเสมอข้อความทวิตจาก Ray Dalio ได้เขียนข้อความไว้ว่าสิ่งใดก็ตามที่จำเป็นต้องเปลี่ยนนั้นยากเสมอ กระนั้นใช้การเรียนรู้และเติบโตให้มันพัฒนาไปทีละลำดับคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงให้ได้เมื่อตอนที่เจอกับการเปลี่ยนแปลงนั้นให้ถามตัวเราเองว่าฉันกำลังเปิดใจกับการเปลี่ยนแปลงนี้จริงๆหรือเปล่าหรือฉันกำลังต่อต้านการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ใช่หรือไม่จงจำไว้เสมอว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นยากข้อความทวิตนี้ผมคิดว่าเป็นการกระตุ้นเตือนอะไรบางอย่างให้เราทุกคนเรียนรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องง่ายทุกคนมีการเปลี่ยนแปลงที่ต้องเผชิญหน้าอยู่ทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นความคิดอุปสรรคปัญหาสิ่งใดก็ตามมันมาทุกๆวันแล้วมันไม่เคยมีวันหยุดไม่เคยมีวันพักมันเข้ามาในวันที่เราอ่อนแอก็ได้หรือมันอาจจะเข้ามาในวันที่เราไม่ไหวแล้วเราบอกกับตัวเองว่าอย่าเข้ามาเลยบอกกับทุกสิ่งว่าขอเถอะวิงวอนต่อฟ้าดินว่าอย่ามีปัญหาเข้ามาในชีวิตฉันได้ไหมฉันอ้อนวอนคุกเข่าขอร้องแต่สุดท้ายแล้วชีวิตก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปปัญหายังคงเข้ามาเหมือนเดิมสิ่งต่างๆยังถาโถมเข้ามาหาเราโดยเราหารู้ไม่และก็หาที่จะตระหนักรู้ไม่ว่าสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาเนี่ยมันเป็นของมันอยู่แล้วตามธรรมชาติมันเหมือนคลื่นที่เกยฝั่งเข้ามามันพยายามที่จะซัดเข้ามาที่ฝั่งตลอดเวลาซึ่งเราไม่สามารถที่จะห้ามมันได้ว่าอย่ามาเกยฝั่งได้ไหมอย่าพัดเข้ามาในฝั่งได้หรือเปล่าซึ่งมันเป็นธรรมชาติผมเชื่อว่าถ้าเกิดสมมติเราทุกคนเข้าใจคำว่าธรรมชาติเราก็จะไม่ไปตีอกชกตัวไม่กลด่าโชคชะตาแล้วสิ่งที่สำคัญกว่านั้นเราจะเข้าใจชีวิตว่านี่เป็นสิ่งที่เรียกว่าธรรมชาติเราทุกคนต้องเจอความทุกข์เราทุกคนต้องเจอความเปลี่ยนแปลงมันเป็นเรื่องสามัญมากๆผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าหากวันนี้เรายังไม่เผชิญหน้ากับการปรับตัวใดๆทั้งสิ้นวันหนึ่งมันจะย้อนกลับมาให้เราเรียนรู้มาอีกครั้งหนึ่งผมคิดว่าความยากของโลกใบนี้เนี่ยคือการที่เราคิดว่าเราหนีมันพ้นเราคิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรฉันผัดวันประกันพรุ่งไปแล้ววันหนึ่งมันก็จะไม่กลับมาแต่ในความจริงแล้วชีวิตมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมติเรากำลังเดินไปในที่ที่ใดที่หนึ่งแล้วที่นั้นยื่นบททดสอบให้เรามาแล้วเรากลับเพิกเฉยมันไปแน่นอนวันหนึ่งเราต้องย้อนกลับมาที่ที่นั้นหรือแม้กระทั่งเราเดินไปแล้วก็ตามมันจะมีบททดสอบใหม่ให้เราเรียนรู้ใหม่เสมอแล้วนี่คือความเป็นจริงที่เราต้องเรียนรู้ว่าบางครั้งเราอาจจะไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากยอมรับสิ่งที่เราได้รับบทเรียนมาแล้วเราก็ทำมันไปซะปัญหาทุกปัญหามันต้องมีทางออกสิเราต้องท่องแบบนี้เราพยายามปรับตัวพยายามมุ่งมั่นพยายามเพิ่มความสามารถของตัวเองให้ได้ประสิทธิภาพของคนเราไม่มีขีดจำกัดมันอยู่ที่เราใส่ใจลงไป เราพยายามหรือเปล่ามันอยู่ที่ตรงนี้ใครที่ย้ายโรงเรียนบ่อยๆใครที่เปลี่ยนแฟนบ่อยๆหรือใครที่ย้ายที่ทำงานบ่อยๆจงระลึกไว้เสมอว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นความยากอย่างยิ่งผมไม่เคยบอกว่าใครเปลี่ยนแปลงอะไรบ่อยๆแล้วดีหรือไม่ดีอย่างไรแต่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ก็คือเราทุกคนต้องเจอการเปลี่ยนแปลงมันเป็นเรื่องธรรมชาติเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่กับสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยได้นานต่อไปอีกแค่ไหนเราก็เลยไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะเข้ามาตอนไหนเช่นเดียวกันสิ่งที่คุณทำได้เพียงอย่างเดียวก็คือเข้าใจตระหนักรู้และก็ยอมรับมันว่านี่มันคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะมันไม่ย้อนกลับมาอีกถึงมันย้อนกลับมาเราก็ต้องพิจารณาใหม่อีกรอบนึงว่าสิ่งสิ่งนั้นมันคู่ควรกับเราในการเปลี่ยนแปลงกลับมาแล้วหรือเปล่าการที่เราพิจารณาใหม่ทำใหม่มันคือการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันว่าเราเป็นคนใหม่มากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละวันที่เราเสพสื่อมาเรามีความคิดที่เปลี่ยนแปลงไปบางคนย้ายโรงเรียนบ่อยๆสิ่งที่เขาต้องปรับตัวมากที่สุดก็คือเป็นเพื่อนใหม่ตลอดเวลาเขาต้องย้ายบ้านเขาต้องย้ายโรงเรียนและเขาก็ต้องเปลี่ยนเพื่อนด้วยบางทีเราอาจจะมีสังคมกว้างมากขึ้นเราอาจจะมีการปรับตัวที่เก่งมากขึ้นแถมสิ่งที่ยากที่สุดก็คือเราจะต้องเข้ากับเพื่อนใหม่ให้ได้นั่นคือเป้าหมายหลักของทุกๆคนรวมถึงการเปลี่ยนแฟนบ่อยๆแน่นอนไม่มีใครอยากเปลี่ยนแฟนบ่อยๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราผูกพันไปแล้วเราอยากจะคบคนนี้ไปตลอดแต่บางครั้งเนี่ยการเปลี่ยนแปลงนี้มันยากสำหรับเราเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าคนคนนี้เขาไม่ใช่สำหรับเราจริงๆหรือว่าเขาอาจจะมองว่าเราไม่ใช่สำหรับเขาจริงๆไม่ว่าใครจะรู้สึกยังไงแต่เราต้องเป็นคนที่เข้าใจการเปลี่ยนแปลงว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติวันหนึ่งเราไม่เคยรักกันเราก็กลับมารักกันก็เพราะความเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าวันหนึ่งเรารักกันมากแล้วเราก็หมดรักกันไปหลังจากนั้นเราก็จากกันไปนั่นคือการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าการเปลี่ยนแปลงก็ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยทุกอย่างก็ยังคงที่ทุกอย่างยังหยุดนิ่งอยู่เสมอซึ่งมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเลยธรรมชาติจะบีบบังคับให้เปลี่ยนแปลงไปอันนี้ถือว่าเป็นความยากแต่ถ้าหากว่าเรามีความอดทนต่ำแล้วเปลี่ยนแปลงบ่อยนั่นนี่ก็หนีปัญหาสิ่งต่างๆที่เราจะต้องทำเนี่ยก็คือเราต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเกิดสมมติเราต้องการวิ่งหาความเปลี่ยนแปลงแปลว่าเราเริ่มหนีปัญหาแล้วเราเริ่มที่จะไม่อยากที่จะให้มันอยู่แบบนี้ตลอดไปเราอยากให้มันเปลี่ยนเปลี่ยนตลอดเลยอยู่บ้านอยากออกนอกบ้านพอออกนอกบ้านก็อยากกลับบ้านพอมีแฟนอยากโสดพอโสดอยากมีแฟนพอเหงาอยากไม่เหงาพอไม่เหงาก็อยากกลับมาเหงาเหมือนเดิมสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าเราวิ่งหาการเปลี่ยนแปลงมันแปลว่าเรากำลังหนีปัญหาคุณไม่ต้องห่วงคุณทำใจร่มๆแล้วก็เข้าใจว่าสิ่งที่มันเข้ามาเนี่ยมันเพื่อให้เราเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงมันเข้ามาอยู่แล้วเราทำเต็มที่ณโมเมนต์นั้นจริงๆแล้วเราก็จะมีความสุขกับการที่เราดื่มด่ำกับตรงนั้นจริงๆลองเผชิญหน้ากับปัญหาดูก่อนไม่อย่างนั้นเราจะไม่เข้าใจถึงการปรับเปลี่ยนที่ดีบางครั้งเราต้องปรับตัวและบางครั้งเราต้องปรับความคิดการหนีปัญหาไม่ช่วยอะไรคุณต้องระลึกรู้แบบนี้เป็นประจำกระทำเอาไว้ในใจและก็ตั้งใจมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงไม่เคยช่วยอะไรใครถ้าเกิดสมมติเราไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงและพยายามอย่าหนีปัญหา การหนีปัญหาเป็นเหมือนกับเราวิ่งหนีการเปลี่ยนแปลงเพื่อไปเจอการเปลี่ยนแปลงเราต้องการการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเราไม่อยากที่จะอยู่แบบนี้สิ่งต่างๆที่มันกำลังหมุนวนไปเรากำลังเสพติดการเปลี่ยนแปลงมากจนเกินไปสุดท้ายนี้การเปิดใจกับการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ดีแต่การไปต่อต้านการเปลี่ยนแปลงนั้นรังแต่จะสร้างปัญหาในระยะยาวควรหลีกเลี่ยงการต่อต้านกับความจริงผมเชื่อว่าข้อความชุดนี้อาจจะช่วยให้เราเข้าใจบางสิ่งว่าเราจงยอมรับสิ่งที่มันเป็นไปการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นสิ่งที่ดีก็ได้หรือไม่ดีก็ได้มันขึ้นอยู่กับตัวเราถ้าเราต่อต้านความจริงแปลว่าเราอยู่ฝั่งตรงข้ามกับความจริงนั่นคือความไม่จริงคุณจะอยู่ความไม่จริงได้ไม่ตลอดไปเพราะว่าความไม่จริงเป็นสิ่งที่จะลวงแล้วก็หลอกคุณให้คุณติดกับดักของความล้มเหลวความกลัวแล้วความผิดพลาดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราค้นพบความจริงแล้วเราจะรู้ว่าสิ่งต่างๆที่เราเจอเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดบางทีวันนี้เราล้มเหลวไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้เราจะล้มเหลวเหมือนเดิมไม่ใช่แบบนั้นเราจงยอมรับความจริงว่าทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงไปเสมอวันนี้เราสุขพรุ่งนี้อาจจะทุกข์มันก็ไม่แน่วันนี้เราทุกข์พรุ่งนี้อาจจะสุขมันก็ไม่แน่เช่นเดียวกันเราจงยอมรับการเปลี่ยนแปลงเป็นเหมือนเพื่อนสนิทคนหนึ่งและเรามองดูมันอย่างเข้าใจผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ